อืมครับ สวัสดีครับกับผม Pee.Mejeidee นะครับ และนี่คือเกม Counter Strike ทู นะครับผมก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของกราฟิกหลายอย่างเลยนะครับผม แต่ที่สำคัญมันไม่มีหมวดที่ผมชอบนะ เป็นหมวดอ่าประชันอาวุธอะเออที่ผมถนัดถนัดอะมันก็จะมีแค่แบบ Casual นะครับ ที่ทำตามภารกิจเนาะกับ Deathmatch นะครับผมประมาณนี้หมวดฝึกซ้อมก็เล่นกับบอทนะครับ อ่ะ เราไปฝึกปรือกันก่อนกับ Deathmatch นะครับ ก็คือกติกา ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ไม่มีแบ่งฝ่ายนะครับผม ไม่มีเรื่องของ budget หรือเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอะในงบในการซื้อนะครับ สามารถเปิดมาถึงเปิดอาวุธอะไรก็ได้นะฮะ เพียงแค่คุณกดซื้อเท่านั้นเองนะฮะ ฉากคลาสสิกครับผม อิตาเลียนครับผม ไม่ต้องสนใจทีมครับผม เอาปืนอะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนะครับ ส่วนตัวของผมเลือกเป็น พี เก้าสิบ นะครับผม ระยะไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าระยะใกล้หรือกลางกลางๆอุ้ย อ่า โดนแล้วหนึ่ง ยิงใครก็ได้นะฮะ เป้าเคลื่อนที่ยิงได้หมดนะครับผม ใครฆ่าได้มากที่สุดคือผู้ชนะนั่นเอง นี่ กดไปแล้วสามเนาะ ฆ่าไปแล้วสาม อยู่อันดับที่สามได้ยินเสียงข้างหลังมา ฮิวก่อน ฮิวก่อน น่าจะข้างบน ได้ยินเสียงอยู่ แล้วศัตรูสามารถเกิดที่ไหนก็ได้นะครับผม มัน spawn แบบสุ่มเลยนะ จะได้คะแนนมากขึ้นก็จากอาวุธพิเศษนะครับผมตามกำหนดที่เขาต้องการ อุ้ย โดนหลังเว้ย M เอ็ม โฟร์ เด้อ โดน เอ็ม โฟร์ นี่ spawn ตรงหน้าเลยครับ spawn กันตรงหน้าเลย ผมยังเคยเลย spawn ไปถึงเจอหลังศัตรูเลยศัตรูมา spawn ข้างหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย spawn ข้างหน้าอย่างเงี้ยมีเสียงในบ้าน ในบ้านตัวอาคารไม่มีใคร นี่ spawn ข้างหน้ากูเลย เอ้าทำไมไม่โดน ยิงพลาดข้างบน อุ๊ย รีไซเคิล อืม นี่ spawn ตรงหน้าเลย เปลี่ยนเป็น เอ็ม พี โอ้ fuck ในบ้าน กูได้ยินเสียงหลอกหน้า อุ้ยเฮีย <coughs> พี เก้าสิบ อุ้ยข้างหน้า ไกลเกิน อุ้ยติด ติดเหลี่ยมไม่ห่า อืมตรงหน้า เอ็ม พี สี่ อ่ะค่อนข้างจะเอ้ย เอ็ม โฟร์ อ่ะค่อนข้างจะนี่มากเลย ยิงแม่นยิงถี่นะฮะ ระยะไกลดีมาก มีคนเข้ามาอยู่ในบ้านละ อืม อืม เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น เอ็ม โฟร์ บ้างดีกว่า โอ้ยเหี้ยยังไม่ทันลองยิงสักนัดเลย ไหนอยู่ไหนเอ้ยทางหน้ากูอือหือสไน ข้างบน นี่เสียงเหมือนสปอยข้างหลังกูเนี่ยแหละ นี่เองเจอแล้ว สปอย แล้วมันมันช้าจังวะไม่เหมือนของเรานะ นี่ มีเสียง ตรงไหนวะ เฮ้ยการนี้ ฮ่าฮ่ากูได้ยินเสียงหรอกนะ ปืนพกนี่นะในบ้าน มันขึ้นอยู่กับเน็ตด้วยนะของคนเล่นน่ะ ที่ว่า พอสปอยเกิดขึ้นมาแล้วมันจะพร้อมรันเลยหรือเปล่า มามามาอืม เหลือแปดนัด เข้าเข้าเข้าไปรีโหลดก่อน หาแดกในบ้านนี่แหละ เหมือนมีคนมา นี่ เข้าหัว มามามาเข้ามาในบ้านอีกแล้ว โอ้ยเฮีย แลกไม่ไหวเพราะว่าเลือดเราน้อยกว่าวะ เอาเสร็จโจรสิจ๊ะเอาเชี่ยกูบอกเชี่ยเอ้ย อ่ะ เปลี่ยนเป็นปืน พี สี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ เก้าสิบเอ้ยข้างหลัง อืมเกือบ หน้าหลังเลยกู มีคนเกิดใหม่ตรงนี้อุ้ยเฮียลูกซองพอง อืม เราเน้นเข้าไวเราเน้นเข้าไวป๊าบอืม ในตัวบ้าน ทางซ้ายอ้าวตายหาแล้ว ฟังจากเสียงดีๆนะฮะตำแหน่ง ของปืนบอกตำแหน่งศัตรูได้ ติดเหลี่ยมอีกหาลาก ปึ๊บอยู่ในบ้านนี่แหละน่าจะสองตัว เติมลูกก่อนเติมลูกเติมลูก หนึ่งวันเดือนปี อ้าวไม่มีใคร นี่สปอยตรงหน้าวิมีคนรอหลักเด่นเราอยู่ ฮ่ากูเก่งข้างหลังเว้ย มาแล้วมาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาในบ้านแล้วเตรียมตัว อ้ายเหี้ยเอ้ยเช้านี้มา เข้าไปแก้แค้น อ้าว อย่างวะ อีเหี้ยเฮ้ย อุตส่าห์ดักหลังหลังแล้วนะ อ้าวล่วงตายสอง ตัวฟรีครับ เหี้ยสไน ระวัง เติมเลือด เติมลูกก่อน รีโหลดให้พร้อม มาแล้วทางขวาย <laughs> ได้ยินเสียงมันมาแล้วล่ะ เปลี่ยนเป็นซีซี อืมเติมลูกให้พร้อม มาแล้วมาทางขวา ใช่ป่าวะ ไม่มา ว่าอยู่หยุดอยู่นี่เอง <laughs> ว่าอยู่ได้ยินเสียง แต่มันไม่ยอมเข้ามาไง หลังกูสอง ไม่ใช่หลังแล้ว ข้างหน้ากูนี่แหละ อุ๊ย สปอยตรงหน้า
No way.
No way
Ada orang Indonesia kah di sini?
เปลี่ยนลูก เอ้ย ปืนพกสไนป์
Ada orang Indonesia gak?
เอ้ยเชี่ยเฉานี่มา อุ๊ย มาแล้ว เตรียมพร้อม วัน เดือน ปี ไอ้เหี้ย เสือก อืม โอ้ย กูหาแดกกับซ่องหลืบนี่แหละ อ้า <laughs> กูหาแดกกับช่องหลืบ เติมลูก เติมลูก เติมเลือดเรื่อยๆ อุ๊ยเหี้ย เอ้ยเหี้ยหมดเวลาหาแดก <laughs> ย้าย cover แล้วครับ อุ้ยสักข้างหน้า ระยะไกลมันต้องไงนี่หน่อยนิ่งเอ้ยเหี้ยตรงหน้า แทงไม่โดน ปืนมัน damage สูงกว่าไง หลังครับ โอเค ลูกซองระยะไกลหน่อย อ่ะ โดนสไนเก็บแล้ว อือหือ เอ็ม พี เชี่ยเชี่ยแถวนี้มาตกใจหมดเลย อ่า ระยะแคบๆงี้ ลูกซอง เชี่ยทำไมกูแม่ง โดนไม่ตายวะ ฮ่า ลูกซองเข้าหัวไปดิ หลัง ไอ้เหี้ย ข้างหน้าข้างหลังเลยหาลาก ไอ้เหี้ยหลัง ด้านข้างอีก อื้อหือ อะไรจะเยอะปานนี้ เดี๋ยวก่อน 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 ในบ้าน อาก <laughs> เข้าหัว เข้าตัว โอเค ที่สอง ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับผม เราไปเล่น แยกหมวดมาเล่นอีกหมวดหนึ่งดีกว่า หมวดที่หมวดคลาสสิกนั่นเองครับ แล้วก็ด่านด่านคลาสสิกกันนะครับ เป็น casual นะครับผมตามปามภารกิจเลยนะครับ D Dust ทู นะครับก็ ระเบิด ตอนนี้เราปาระเบิดมือได้อย่างเดียวเหรอ โอเค เฮ้ยศัตรูมันมา ไอ้ตรงข้างขวา อุ๊ย เพื่อนเราเข้าไปแล้วอะ ฮะ อยู่ผ่านตรงหน้า ตัดตรงหน้าก็ฟรีดิครับ <laughs> ยิงได้ตัวหนึ่งอย่างงงๆ อ่ะ ระเบิดควัน พี่หมีว่าจะซื้อไอ้ตัวชนวนจุดไอ้แก้ชนวนซะหน่อย แต่คิดว่าคงจะไม่ซื้อหรอกเพราะว่าเราคงจะอยู่ไม่ถึง <laughs> อ่ะอ่ะ โคตรมั่นใจเลย มีแฟลชมีระเบิดนะครับ เฮ้ย ตำรวจบุกไวมากเลยครับ โอ้ย แฟด อยู่ในรูอะ เข้าไปดิ ศัตรูมาข้างหลัง แฟด ไป ตุ้ม อ้าว หยิบ เก็บสอง เฮ้ย ทางนี้พวกมึง เก็บสาม ไอ้เหี้ย โคตรฟุกเลย เหี้ยโจรมา ไอ้เหี้ยเอ้ย พวกมึงไม่มาช่วยกูอะ อ๋อ มีสองคนอยู่ตรงนี้ ไอ้สองคนข้างหน้าเราอ่ะ มันไม่เข้ามาไง โอ้โห โอ้ย ถ้ามาช่วยเรานะ เมื่อกี้เราก็กู้ทัน กู้ได้นะ เฮ้ย ไม่เป็นไรครับผม อ้าว แล้วเพื่อนเราไปตรงนู้นกันหมดเลยอ่ะ งั้นเราก็ระวังทางด้านจุดบอมตรงด้านนี้ให้ละกัน อ้าว กูปาตรงนู้นทำไมมา มาตรงนี้วะ อ้าว ระเบิดอยู่ตรงนี้ครับ เสร็จโจร เอ้ย ไม่ใช่เสร็จโจร เสร็จตำรวจ <laughs> ของฟรี เรียบร้อยชนะ อ๋อ มันมีคนเล่นที่เข้ามาแต่ตัวหาย แล้วเข้ามาทำเขืออะไรจ๊ะ <laughs> ระเบิดควัน อุ้ยเหี้ย กูหมอบ กูหมอบเข้าไป แต่ว่ากูมองไม่เห็น กูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ศัตรูอยู่ทางด้านหนึ่ง ศัตรูน่าจะอยู่ทางด้านนี้ฮะ อ้าว โอเค เก็บ เอ เค มาเล่นดีกว่า อ้าว ไอ้เชี่ย ไม่ใช่ ผิดกระบอก อ้าว เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้เชี่ยชาวนี้มา โดนสไน จุดทำเลหากินของสไนอยู่แล้วนี่หว่า แล้วเราโห เราก็มั่นหน้ามั่นโหนกแล้วไปยืนเฉยเลย เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว เจ้า เหมือนมีศัตรูเข้ามา ว้ายเหี้ย โอ้โห ปาโดนตัวเอง หน้าหนัง ไอ้เหี้ยพ่อมึง โอ้ย เพื่อนเรารอดเข้ามาได้ไง อ๋อ มาจากทางด้านหลัง เราก็กลัวสไนตรงนี้เนาะ ถึงได้ปาสโมกลงไปอ่ะ เนี่ยศัตรูอยู่ตรงนี้ อ้าว มาไม่ทัน อะไรอ่ะ สี่สี่ ไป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  รอดักเล่น อุ้ย ติดขอบไปแก ชอบติดขอบ น่าเบื่อมากเลย ปาแฟตแบงค์ไป รอบหนึ่ง ไม่มีใคร เก็บให้หนึ่ง อุ้ย อุ้ย เยอะเกิน ปาสโมกไปก่อน ทีหนึ่ง ไปดักหน้ามันหน่อย เอาลูกเกี้ยงไปแดก กลับถอย reload เปลี่ยน เปลี่ยนจุดไอ้เชี่ยลงไปติ ศัตรูอยู่ทางด้านนี้เราตีอ้อมดีกว่าวะตีอ้อมไปทางด้านนู้น ตีเอออยู่ข้างหน้านี่เอง flashbang ปึ้ง เข้า เย่ ชูฮูกูเก็บกูเก็บอุ๊ย เอ เค เปลี่ยนเป็น เอ เค มั่งดีกว่า ตำรวจใช้ เอ เค อ้าวกูเอาอะไรมาเนี่ย โมโลทอฟมา เฮีย ไอ้เชี่ยระ เอาไม่ได้โดนระเบิด โดนกระสุน เอ เค ฝั่งนู้นเขารอดักไง สุดยอดเลยครับ <laughs> โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบคลิปคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งกดหากดเหวอะไรก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมีในการทับคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมโอ้ย ต้องขอขอบคุณและก็ต้องขอโทษด้วยที่นานๆลงคลิปทีหนึ่งเพราะว่ากูไม่ว่างนะฮะ ถึงพอถึงเวลาว่างแม่งฝนตกนู่นธุระนู่นนี่นั่น ลูกป่วยเมียเมียไม่สบาย โอ้หาอะไรกันทั้งหนา โอเค ยังไงต้องขอขอบคุณที่ยังติดตามมาอยู่นะ ขอบคุณมาก สวัสดีจ้ะ เฮ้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 